สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับ คุณวิมลสิริครับ ซึ่งเพิ่นเป็นอีกผู้หนึ่งครับที่ฝันแม่นครับ เข้าเกือบทุกงวดครับพี่น้องครับเอาจังไหนพี่น้องก็ตามส พาโชคมาฟังนำกันครับขณะนี้คุณวิมลสิริก็อยู่ ในสายพร้อมกับเฮฮาผ้ารวยครับก็ต้องขอขอบคุณเฮฮาผ้ารวยมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับมาฟังนำกันครับ
จ้าบอกมือเพื่อนมันมาตองวดเด้อ
โอ้ย
ปูแล้วมาตองวดให้นะจ้า
ครับ สำหรับเมื่อวานนี่กับของคุณ วิมลสิริกับว่าธรรมดาเนาะให้มา497แล้วก็597นะครับ
597 497 3 3553เอาเจ็ดใจ
ครับ 355 ครับ
เขาเมืดอยู่จ้าเขาเมืดทั้งล่างทั้งบนอยู่แต่ว่าเขาเอาบ่เป็น
แมนครับ
ก็เอาไม้จ้าแต่ว่ามันขึ้นได้บอกคนหัวลูกก่อนตัวหนาปูนี่แหละจะปูเจ้ายาเฮ็ดคันน้ำมนต์เล่าเลขก็เกิน5995อยู่ก็เลยจับ
อืม ครับ
957นะ
ครับ
จุดยศเทียนนั่นปูมันยศเทียนให้เราเทียนว่างไว้ขันน้ำมนต์ให้เราเฮ็ดให้เลขมันขึ้นสองโต9559เจ็ดใจเพราะว่ามันดังอันดังคักงวดว่าหัน
ครับ
มันอัน เอาไม่เด้องวดนี้สองงวดเด้อ บ่รู้สิล่างสิบนล่ะบอกไปก่อนเพิ่นว่าต้มไข่เด้อลูกต้มไข่79หน่วยเด้อสั่นอธิบายเพิ่นก็สิบอกตองงวดเป็นตัว
ต้มไข่79หน่วยคุณวิมลสิริตีให้นะครับตีใส่3ตัวก่อนนะครับ2ตัวสิตัดเอาดอกบานนี้
สามตัวเนาะ
ครับ
สิมีเด้อ0 079 179เด้อค่ะเด้อ
0
เบิ่งก่อนว่าเอามาฮอดมื้อสิฟันต้องให้อีกทีก่อนสามตัวแต่ว่าเฮายังสองตัวไว้ก่อน
079 179นะครับ
179 079สินะคะแล้วก็บางทีอัน7997มันสิกลับเป็น6776เนี่ยเด้อ
เพิ่น ครับ เพิ่นมาบอกหรอกบอกครับเมื่อเขียนให้เป็นตัวนะครับ
เพิ่นบ่ได้เขียนโตเพิ่นบอกว่าต้มไข่เด้อลูกต้มไข่79หน่วยไข่ก็ศูนย์อยู่แล้วเนาะ
โอ้ ต้ม ครับ
เพราะว่างวดบางหันน่ะต้มถวายก้อนหวยออกน่ะ59หน่วยแต่เขามาล่ำถวายเหล้า
ครับ
ล่ำถวายปูก้อนหวยออกสองมื้อแต่ถวายไข่
ครับ
ก็ผลไม้ก็ใบสี ให้เพิ่น59หน่วยเพิ่นลืมเอะใจ
ครับ <laughs>
วันนี้พูดแล้วก็เลยไม่ยำตองวดมันสิไม่ยำตองวดให้จังซี่นะค่ะสิได้ก่อนจังซี่นะ
ครับ ที่จริงแล้วของเลขของ งวดก้อนไปหันก็คือไฮมา39เนาะแม่นบ่ครับถ้าจำบ่ผิด
39จากงวดก่อน39งวดก่อนผุนเนาะมันสิมันออก38น่ะเนาะ
ครับ ที่มันออก38กับแต้มเดียว
บัตรที่นี่งวดต่อมาที่ว่าหาเก้าเกตที่โทรไปบอกกันเนาะรอบสุดท้ายฟันธงรอบสุดท้ายหาเก้าเกตตัดเลนเอาเด้อหาเก้าเก้าเกตหาเก้าเก้าหาเกตเก้าเก้าเกตเจ็ดหาหาเกตเนาะที่บอกกันเนาะให้ตัดเอาเด้อเนาะ
ครับ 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 เสียดายอยู่ดิเสียดายคักเสียดิ
แต่ว่า คะ คะ
เสียดายแต่ว่าพี่น้อง FC คันได้เห็นของคลิปของคุณวิมลศิริก็คงสิ ถ้าตัดเด่นคือได้เงินนะครับ
ได้ค่ะได้เพราะว่า
ครับ
ที่เขามาขออยู่ร้านที่เขามาขออยู่ร้านก็เขียนให้เขาอัน597แล้วก็ตัดเลเตอร์9597
ครับ
9597 7หางสินะจับปูให้เขาเลยแม่ปูเลยจับเขียนให้เลยบ่รู้ว่าเขาสิถือบ่ว่ามันเลขมันอันคักหลาย
ครับ เจ้ามือมีแต่อันขอภาวนาอย่าอันเด้องวดนี้
บ่รู้เพราะว่าเพิ่นมีแต่ว่ามาบอกต่องวดว่าใคร
<laughs> ครับ
79หน่วยเด้อลูกอาจารย์
โอ้ยซ้ำเพิ่นบอกเป็นตัวเนาะ
บอกตัว
ซ้ำบอกเป็นตัวเนาะใคร 79
เจ็ด
บอกตัวแล้วค่ะบ่ต้องสี
หน่วย
สิบ่ 790บ่ใคร
เลยเลขปูบ่ต้องสีเลยนอกจากเฮาไปหันเอานะ7007 0990นั่นสิ7667 7997จังซี่นะคะ
ครับ
แต่เขาสิถึกแต้มหนึงก็คือ1
70
1ขัน1มากเอา1เป็นหลักจังซี่นะคะ
ครับ
หนึ่งหน้าท้ายหนึ่งหลังก็ได้สิ791 197 179จังซี่นะคะเคยออกตรงๆอยู่ได้179พี่กายนี่บอกคน179ช่วงปลายปีจังซี่ล่ะ
ครับ ครับ
ก่อนจะกินน้องพอตอนนี้หัน
อืม
บอกเขาซื้อ179ถือกันละนาวเลย
ก็ สิบ่
นี่
เป็นช่วงเดียวก็ปีกไก่นี่สมบัติครับนี่ก้อนกฐินคือกัน
เดียวกันเลยค่ะเพราะว่าลอยกระทงนี่สิอยู่วัดหลวงพ่อสิเป็นกฐินลอยตรงกับวันลอยกระทงพอดี
ครับ
นี่แหละช่วงไม่เดือนพฤศจิกายนนี่แหละที่บอกเขาถือ179ก็เลยว่ามันสิเป็น079
ครับ
179ว่าสิตามอีกกันหน้าก็เลยวางนี่ก็เลยไปฝัน
เมื่อ ครับ
อันนี้เราก็เลยไปฝันมาขึ้นปูว่าไข่79หน่วยนะลูกอย่าลืมเด้อไข่79หน่วย ก็เลยหูจังแต่ว่างวดนี้ต้องถวายต้มไข่79หน่วยถวายปูกับเจ้าปูเจ้างา
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นก็เลยตีใส่โชคว่าปูมาบอกตรงวันละเด้อเพราะว่ามันสิฝันได้ตองวัดนะคะ
อื
ขึ้นตองวัดเลยสิค่ะสิได้เป็นแบบนี้ค่ะ
ม ครับ สำหรับคุณวิมลศิรินี่ครับเราก็อยู่กับ ในส่วนขององค์ปู่องค์ย่าเป็นผู้ทำบายสี ลอยมาไล่จังซี่บ่ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมนี่ครับ
อยู่นี่อยู่วัดหลวงพ่อพระศรีนี่แหละค่ะอยู่กรุงเทพนี่แหละเขตทุ่งคูนี่แหละค่ะ
ครับ ครับ
ที่น้ำเพิ่นหลวงพ่อพระศรีที่เพิ่นบูชาไฟน่ะนะที่เพิ่นถวายน้ำมันกาดบูชาไฟกันเนี่ยค่ะลองขึ้นเข้าไปวัดหลวงพ่อพระศรีเจ้าสิฮู้ประวัติหลวงพ่อเลย
ครับ
คุณวิมลศิริได้เบิ่งของรับมณีอยู่เนาะจ้ะรับมณีบ่ได้ขึ้นว่าซื้อคุณวิมลศิริที่จ้ะขึ้นว่าสาวฝันแม่นกทม
อยู่ค่ะเบิ่งทุกเบิ่งอยู่ค่ะเบิ่งทุกคลิปล่ะค่ะเบิ่งกันอยู่จ้ะ
ว่าบ่เห็นเนาะจ้ะ
วางเฮ็ดไปสีนะเฮ็ดไปสีนี่ก็เบิ่งกันอยู่จ้ะพยายามมีเคาะถูกปูคนไห้น้ำเนี่ยสินะคะแต่มั่นใจอยู่ค่ะ
ครับ สิ กันเป็น คันเป็นนาปกว่าสาวฝันแม่นก็คือคุณวิมลสิริเด้อครับเด้อ
สาวฝันแม่นกทม ตัว
จ้าจ้าได้เบิ่งค่ะได้เบิ่งค่ะได้เบิ่งอยู่ค่ะ
สาวฝันแม่นกทมนะครับ
คันที่ห้าเพิ่นสิใส่ไว้วิมลสิริ
เพราะว่าต้นฉบับเนี่ยคือต้องใส่วิมลสิริ
ใช่ค่ะเห็นอยู่ค่ะหมูมือหวยออกก็เห็นอยู่ค่ะสาวฝันแม่นกทมก็ได้เบิ่งอยู่จ้ะ
ครับ ครับ ไพ่นะครับว่าสิโทรกลับก็ยังเอารถนะ
เอาอันจับไว้
นั่น
เอาครับขอบคุณคุณวิมลสิริหลายๆนะครับเมื่อกี้เราโทรมากับโทรศัพท์เหมือดตังนะครับ ก็ว่าสิโทรกลับก็เลยบ่ได้โทรกลับหรอกครับก็ ถือโอกาสนะครับเราต่อเลยนะครับสำหรับเลขคุณวิมลสิรินะครับก็เข้ามาหลายงวดแล้วเด้อครับเด้อ ซึ่งงวด เมื่อวันที่16ที่ผ่านอ๋อ แม่นว่าวันที่1ที่ผ่านมาขออภัยนะครับวันที่1ที่ผ่านมานั่นเราก็ให้มา4 9 7 5 9 7นะครับคันซับเด่นก็คงจะถูกนะครับเป็น เลขที่ พุ่มเจ้าที่หรือว่าองค์ปู่องค์ย่าอยู่หันล่ะครับบอกคุณวิมลสิริอยู่ทุกงวดนะครับ งวดนี้ก็ ซื้อไก่โอ้ซื้อไข่บ่ ซื้อไข่79หน่วยเด้อว่าสั่น ก็ซ้ำเพิ่นบอกเป็นตัวเด้อพี่น้องเด้อซ้ำเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยนะครับ ก็บ่ต้องคิดมากนะครับคันมันแอดตีก็คือ097 197นั่นล่ะ9779นี่ครับตัวที่เพิ่นเน้นๆก็คือ79หน่วยนะครับ ซื้อไข่79หน่วย79ลูกนะครับเอามักชอบเก่าตามนะครับตามที่ช่วยเห็นเนี่ยครับ7997เอา7007 9009เท่านี้นะครับไม่ต้องตีให้มากมายนะครับถ้าดวงดีโชคมีก็คงจะถูกนะครับเอาเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทางเพจนำในเด้อครับเด้อเพจที่5พระรวยช่อง5พระรวยช่องละมันนี่ชาแนล ช่องน้องเบียวพารวยนะครับ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ ก็อย่าว่าเว้าหลายใหญ่ห้างนะครับเพราะว่าก็ขอเวลาจัก10 นาทีโดยประมาณนะครับเป็นเวลามาตรฐานของทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขก็พี่น้องจดเอานะครับจะได้ขึ้นตัวเลขโชว์หน่อยๆปลายคลิปท้ายคลิปเด้อพี่น้อง ขึ้นนานๆบ่ได้นะครับผิดกฎทาง ช่อง YouTube เพิ่นนะครับทาง YouTube เพิ่น ครับก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับซึ่ง งวดที่ผ่านมา 2-3 งวดผ่านกะบ่ตรงแต่ว่ากับเข้าของเลขของคุณวิมลสิริหรือว่าสาวกทมสาวฝันแม่นนะครับ ครับซึ่งตอนนี้เพิ่นกะ อยู่ทางพุ่นละครับทางเงินกรุงเทพนะครับเพิ่นเป็น ผู้ลอยมาไล่เป็นผู้ทำบายสีพี่น้องอยู่ทางกรุงเทพกับ ได้ยินครับพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะไป ทำบุญทำท่านอิหยังแกกเพิ่นกับเข้าไปทางวัดที่เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นเตรียมพร้อม จัดให้พี่ให้น้องได้สักการะกราบไหว้อยู่ตลอดเวลานะครับเพิ่นอยู่หันมาหลายสิบปีแล้วนะครับเป็นโชคเป็นลาภถูกหวยถูกเบอร์อยากถูกหวยถูกเบอร์ ขอรางวัลขอโชคขอลาภอย่างต่างๆกับ เชิญไปทางวัดที่คุณวิมลสิริที่เราเว้าสู่ฟังข้างต้นคลิปนะครับ กลับไปได้เลยนะครับซึ่งท้ายคลิปนี้ก็มีแนวทางตัวเลข 79นะครับ097 197 7997 9009 7007เท่านี้นะครับท้ายคลิปนะครับให้พี่น้องโชคดีกันสู่ขู่สุขคนให้ได้รับข่าวดีงวดวันที่16พฤศจิกายน2564นะครับก่อนปีใหม่ก็ให้ลำลำรวยๆกันสู่ขู่สุขคนนะครับ มือว่านเฮาบ่ได้มือเอื้อนเฮาคงมีนะครับคงจะมีจากมือหนึ่งเฮาก็คงจะถูกเลขน้ำเพลินนะครับแม้แต่เฮห้าเองเป็นผู้หาเลขก็ยังบ่ถูกนะครับมันขึ้นอยู่กับโชควัฒนาสนาของไทยเฮานะครับเอาท้ายคลิปนี้ให้พี่น้องโชคดีกันสู่ขู่สุขคนนะครับแนวทางตัวเลขตามที่ช่วยเห็นเนี่ยครับเด้อให้พี่น้องโชคดีครับสวัสดีครับ